สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่คิดไม่ออก Channel แล้วก็อาเขตรันนะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอย่างเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือการรีวิวค่าพลังเลเวลตันซึ่งในคลิปนี้เป็นโค้ชทีมจากเกาะอังกฤษอีกหนึ่งทีมนะฮะ นั่นก็คือทีมหงแดง LIVERPOOL นั่นเอง โอ้โห แฟนบอลทีมนี้บอกเลยว่าเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีใครที่เพื่อนๆอยากได้ก็เตรียมกาไว้เลยนะครับ เตรียมกาหัวไว้เลยว่าจะเอาใครนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูค่าพลังกันทุกคนครับผมขอคนละ1ไลค์1คอมเมนต์ใต้คลิปนี้พูดคุยทักทายกันนะฮะ ส่วนใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมไป Subscribe ให้กับคิดไม่ออก Channel แล้วก็ช่อง Arcade Run ไว้ด้วยละกันนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับว่า LIVERPOOL ชุดนี้มีใครมาให้เราเปิดกันบ้างครับ เริ่มกันที่ห้องเครื่องตรงกลางอย่างเดียโก้ครับ มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ status ตันที่ 96 อายุ 29 ปีจากสเปนครับ ตำแหน่งการยืนนี่เล่นเป็นหน้าต่ำได้นะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกมิดฟิลด์ตัวรับ ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาถอยลงไปเป็นกองหลังฝั่งซ้ายก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ ค่าพลังเกมรุก 84 นะฮะ finishing 81 kicking power อยู่ที่ 84 เล่นได้ทั้ง 2 เท้าแต่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้น 98 จ่ายไกล 93 ลูกฟรีคิกอยู่ที่ 86 แล้วก็การปั่นโค้งอยู่ที่ 94 นะครับ การควบคุมบอล 98 การเลี้ยง 99 ครองบอลเหนียวแน่น 99 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 96 ครับ ความเร็ว 79 ออกตัว 86 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 69 น้อยไปนิดนึงนี่ฮะ แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 87 ครับ ลูกกลางอากาศไม่ดีครับ heading 66 จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 79 ครับ มาดูในส่วนของตัวรุกทางฝั่งซ้ายกันบ้างครับซาดิโอ มาเน่ status ตันที่ 95 อายุ 28 ปีจากเซเนกัลครับ ตำแหน่งการยืนอื่นๆ ก็สามารถเป็นกองหน้าตัวเป้าได้นะครับ ตัวริมเส้นฝั่งขวาก็ยังเล่นได้ รวมไปถึงริมเส้นซ้ายขวาเล่นได้หมดเลยนะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 92 ครับ Finishing 89 Kicking Power อยู่ที่ 85 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ จ่ายสั้น 79 จ่ายไกล 76 การควบคุมบอล 93 การเลี้ยง 94 ครองบอลเหนียวแน่น 94 แล้วก็ balance ของร่างกาย 92 ครับ ความเร็ว 99 ออกตัว 98 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 74 แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 89 ครับ Heading 80 จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 84 นะฮะ มาถึงกองหลังฝั่งขวากันบ้างครับ ตัวนี้แม่ช่วงหลังๆนี่โดนวิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ status ตันที่ 98 เลยนะฮะ ค่าพลังในเกมนี้สูงมากนะฮะ อายุ 22 ปีครับ จากอังกฤษนะครับ ตำแหน่งการยืนก็สามารถขยับขึ้นไปเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาพอไหวนะครับ ค่าพลังเกมรุก 84 ครับ Finishing 71 Kicking Power 94 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ จ่ายสั้น 95 ครับ จ่ายไกล 99 ฟรีคิก 90 ปั่นโค้ง 98 เลยนะครับ การควบคุมบอล 94 การเลี้ยง 85 ครองบอลเหนียวแน่น 89 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 87 ครับ ความเร็ว 94 นะฮะ ออกตัว 90 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 77 แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 96 ครับ Heading 76 นะครับ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 89 ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 82 การแย่งบอลอยู่ที่ 83 แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ 82 ครับ มาดูในส่วนของกองหน้ากันบ้างครับโรเบโต ฟิมิโนครับ status ตันที่ 96 นะฮะ อายุ 29 ปีจากบราซิลครับ ตำแหน่งการยืนก็เป็นหน้าเป้าหน้าต่ำรุกซ้ายรุกขวา ขยับลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 94 ครับ Finishing 87 Kicking Power 86 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้น 91 จ่ายไกล 85 การควบคุมบอล 95 การเลี้ยง 92 ครองบอลเหนียวแน่น 95 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 93 ครับ ความเร็วอยู่ที่ 88 นะฮะ ออกตัว 84 ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 82 แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 93 ครับ Heading 80 จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 89 นะครับ มาต่อกันที่มิดฟิลด์ตัวรับอย่างฟาบินโยกันบ้างนะฮะ status ตันที่ 95 อายุ 27 ปีจากบราซิลครับ ตำแหน่งการยืนก็สามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางรวมไปถึงถอยลงไปเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วก็กองหลังฝั่งขวาได้อีกด้วยนะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 76 ครับ Finishing 75 Kicking Power อยู่ที่ 86 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ จ่ายสั้น 90 จ่ายไกล 88 การควบคุมบอลอยู่ที่ 88 เช่นเดียวกันนะฮะ การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 86 ครองบอลเหนียวแน่น 91 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 78 ครับ ความเร็ว 82 ออกตัว 79 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 89 แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 90 ครับ Heading 84 จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 85 ค่าพลังเกมรับ 92 การแย่งบอล 91 เท่ากันกับความกระตือรือร้นต่อเกมนั่นเองฮะ มาถึงตัวรุกทางฝั่งขวาอย่างชากิรีนะครับ status ตันที่ 93 อายุ 29 ปีจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ ตำแหน่งการยืนก็เล่นเป็นหน้าต่ำได้นะฮะ ตัวรุกทางฝั่งซ้ายก็ได้รวมไปถึงขยับลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังพอไหวนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 88 ครับ Finishing อยู่ที่ 84 Kicking Power อยู่ที่ 90 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ถนัดนะฮะ จ่ายสั้น 87 จ่ายไกล 88 ลูกฟรีคิก 89 แล้วก็ปั่นโค้งอยู่ที่ 90 ครับ การควบคุมบอล 90 นะฮะ การเลี้ยง 93 ครองบอลเหนียวแน่น 89 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 93 ครับ ความเร็ว 86 ออกตัว 94 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 79 แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 84 ครับ จุดอ่อนของเขาอีกหนึ่งอย่างอยู่ที่ลูกกลางอากาศนะฮะ Heading 63 แล้วก็จัมป์การกระโดดแค่ 69 เท่านั้นเองครับ มาต่อกันที่มิดฟิลด์ตรงกลางห้องเครื่องอีกหนึ่งคนของ LIVERPOOL นะฮะนั่นก็คือเจมส์มิลเนอร์ครับ status ตันที่ 90 นะฮะ อายุ 34 ปีเข้าไปแล้วจากอังกฤษครับ แต่ว่าดูฮะสารพัดประโยชน์เหลือเกินนะครับ เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตัวรับริมเส้นซ้ายขวาตัวรุกฝั่งซ้ายตัวรุกฝั่งขวาขยับลงมาเป็น กองหลังตัวฝั่งซ้ายและขวาก็ยังพอได้อยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าหน้ายันหลังกันเลยทีเดียวนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 79 ครับ Finishing 73 Kicking Power อยู่ที่ 92 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ จ่ายสั้น 86 จ่ายไกล 87 ball control อยู่ที่ 83 ครับ การเลี้ยง 82 ครองบอลเหนียวแน่น 90 balance ของร่างกายอยู่ที่ 79 ครับ ความเร็วเท่ากันกับการออกตัวเลยนะฮะอยู่ที่ 77 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกาย 82 แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 96 ครับ heading ไม่ดีครับ 70 เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่ากระโดดได้เยี่ยมพอใช้นะครับจำอยู่ที่ 85 นะครับ และมาถึงตัวสุดท้ายตัวใหม่จาก LIVERPOOL ในแพ็คนี้นะฮะ นั่นก็คือฟิลิปส์นั่นเองนะครับ status ตันที่ 91 ในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะฮะ อายุ 23 ปีจากอังกฤษครับ ก็ตำแหน่งการยืนก็เล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับมาดูค่าพลังในเกมกันบ้างนะฮะ เกมรุกอยู่ที่ 64 เท่ากันกับ finishing เลยนะครับ Kicking Power อยู่ที่ 87 ครับ เล่นได้ดีทั้งซ้ายและขวาครับ จ่ายสั้น 81 จ่ายไกล 86 การควบคุมบอล 79 ครับ การเลี้ยง 72 ครองบอลเหนียวแน่น 73 เท่ากันกับ balance ของร่างกายนะครับ ความเร็ว 82 ออกตัว 78 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 95 นะฮะ แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 89 ครับ Heading 83 jump การกระโดดอยู่ที่ 97 แค่พลังเกมรับนะฮะอยู่ที่ 89 แล้วก็การแย่งบอลอยู่ที่ 91 ความกระตือรือร้นต่อเกมก็ 91 เช่นเดียวกันครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ LIVERPOOL ในแพ็คนี้นะฮะ มีใครที่เพื่อนๆอยากได้บ้าง ไม่ได้บ้างก็พูดคุยกันใต้คลิปนี้เข้ามาได้เลยนะฮะ และก่อนจากกันไปอย่างเช่นเคยครับ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ KID.MAI.OGG Channel แล้วก็อาเขตรอนไว้ด้วยจะกราบขอบพระคุณจะสูงเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมอาเขตลาไปก่อนคลิปหน้าป้ากันใหม่สวัสดีมากครับ